ฮะ
แตงโมใครได้
AF ครับกลุ่ม AF ครับ
ขอเชิญน้องๆทีม
AF
AF นะคะ
อันดับที่2นะครับ True Leasing นะครับอันดับที่3ทีม Enterprise นะครับ
AF ครับตรงนี้ครับรับตรงนี้เลยครับขึ้นตรงนี้เลย AF เนื่องจาก AF มาช้าพลาซี
วราสินครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
มาแล้วนะครับเขาวิ่งได้ดีมากๆนะครับทีมนี้
AF มีสาวประเภทครึ่งควบลูกคนสุดท้าย
รากฐานมั่นคงนะฮะ
น้องๆ AF เนี่ยก็ถือเป็นพี่น้องชาวทรูของเราเหมือนกันนะคะ
สำหรับ ถูกต้องฮะเพราะเราเกิดเนินมาจากทรูนะฮะต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทีมผลัดแตงโมชายนะครับ4คนนะครับอันดับ1นะครับได้แก่ทีม CM นะครับ Correction นะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ CM นะครับ Correction นะครับอันดับที่2ได้แก่ทีม CM เช่นกันนะครับแต่เป็นทีมนะครับ Triple C นะครับ CCC นะครับ
โชว์เหรียญเลยค่ะโชว์เหรียญ
จะให้เหมือนในเช่นเกมต้องกักเหรียญนะฮะ
อันดับที่ 3 นะครับ TVS นะครับอันดับที่3นะครับรับค่าขนหนูได้เลย
ใช่ครับ ผลัดแตงโมชายครับ
CM Correction
Correction ครับขอบคุณมากครับ
นะน้องๆ F นะก็มาจาก True Vision นะฮะ
Correction ครับเชิญเลยครับอันนี้ผลัดแตงโมไปไหนน้องรับเหรียญก่อน ผลัดแตงโมครับ ครับ